กราบเรียนถามท่านอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเห็นท่านอาจารย์พูดว่า มีสัตตานังบางจำพวกมีแค่ขันธ์สี่ไม่ใช่ขันธ์ห้าอันนี้หมายถึงว่าจำพวกเทวดาหรือเปล่า
ไม่ใช่เทวดา
ที่ไม่มีรูปนะฮะที่บอกว่าไม่มีรูป
อ่าเป็นพวกเทวดาที่
หมายถึงพวก
ได้สมาธิตั้งแต่อากาสานัญจายตนะขึ้นไป นะ
อ๋อ
อ่าไม่เกี่ยวข้องด้วยรูปละ
มีเพียงขันธ์สี่เท่านั้นเองใช่ไหม
ใช่มีขันธ์สี่นะอัตตาของเขาเป็นอัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญา
ครับขอบพระคุณมากครับ
การแบ่งอัตตาเนี่ยจะมีสามตัวตนเนี่ย อัตตาที่สำเร็จด้วยมหาภูตธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแบบพวกเรา อัตตาที่สำเร็จด้วยใจเนี่ยพวกเทวดาบางพวก และอย่างที่สามอัตตาที่สำเร็จด้วยสัญญาพวกที่ได้สมาธิตั้งแต่อากาสาขึ้นไป มีสามอัตตาแค่นั้นการได้ตัวตนเนี่ย
ขอบพระคุณครับ